เฮ้ยมันไม่น่าใช่นะเมื่อกี้ของพี่ยัง damage เม็ดเดียวยังไม่เห็นเหรอ
เอ็ม จี เอ็ม จี สามเม็ดเดียวล่วงรถ
เออ เออเชี่ยตกใจเลยสะดุ้งเลย ไอ้เชี่ยกูช็อกเลย
บอกให้ป้อมระเบิดใส่มันแม่งเลย โอ้โหเหี้ย
นี่ไงมาแล้ว นี่ไงแสดงอภินิหารไอ้สัตว์
หัวแตก
ไอ้สัตว์อภิ
แต่แต่ไอตัวนั้นมันยืนนิ่งนะอาจอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไอตัวนั้นมันยืนนิ่ง
อภินิหารหลวงปู่เข็ม
คิดในแง่ดีป่ะ <laughs> กูจะไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
ที พี พี เลยชิบหาย
นะ เออนะคิดคิดในแง่ดีเขาไว้ก่อนเมื่อกี้เป็นไงล่วงรถเลยมึง
คิดแย่ดี ลงรถ
ได้ไหมของพี่เป็นไงปืนก็บอกไอ้เหี้ยเม็ดเดียวหายเห็นไหมล่ะ อภินิหารหลวงปู่เข็มนี่ไง
โอ้โหนัดเดียว
เป็นไงรู้เรื่องวะล่ะ
ทั้งแก๊งป่าวะเนี่ย ต้องให้ป้อมสืบ
ดูป้อมป้อมมันอยู่วะ ไอ้ป้อมทำอะไรวะ เราว่ายังเล่นอยู่
ป้อมมันทำอะไรวะ
ส่งมาเช็ค
<laughs> ป้อมมันเดินดู พวกแม่งมี
นี่ไงไฮไลท์นะครับเอาไว้ทำเอาไว้ทำคลิปเตือนอะ เรื่องโปร
อะไรเดี๋ยวโอ้โหชัดเลยส่องมาดู
นี่อะ เออเนี่ยทำเรื่องคลิปโปรได้เนี่ยดับเก็บไว้
เอ้ย มันอาจอาจจะแบบโดนจริงๆก็ได้
เออแม่นครับ
แม่นแม่นพวกนี้แม่นแม่น
ไอ้เกาะเกาะพี่ก็เต็มนะเว้ยหมวกก็เต็มนะไอ้เหี้ยยาน้ำก็ปั๊ม
เปิด เปิดไมค์ออบอกไอ้ป้อมไอ้ป้อมระเบิดคามือไปดิ
มันไม่ได้ยินเลยมันต้องอยู่ใกล้กล่อง
เอาป้อมลงไปไหนแล้ว
เดี๋ยวดูตอนยิงนี่นี่นี่ดูตอนนี้
เฮ้ย
ชัดปะล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเต็มหัวชัดเจน
ชัดปะล่ะ เอาเอาชัดปะล่ะ
ชัดเจนครับ
ชัดปะล่ะ
กูบันทึกไว้แล้ว
กูรายงานแม่งเลยสัตว์ไหนวะ โกงการเล่น เอ่อมองทะลุช่วยเล็ง
ดูนี่ดิ
เอ่อ แรงดีด อื่นๆยืนยัน ไปเหอะไอ้สัตว์
หรือเราเราอาจจะดีเลย์เราอาจจะปิงก็ได้ลุง ปิงกูยี่สิบเก้าเนี่ยอาจจะปิงก็ได้
เออครับครับปิงครับ ปิงปิงปิงก็เฮียแล้วห้าสองอ่ะ
ไอ้หาย
โกงการเล่น
อือหือทะลุต้นไม้
ช่วยเล็ง มองทะลุ โกงกระสุน เอ่อเอ่ออื่นๆ
นี่ <laughs> ไอ้เหี้ย
ชัดปะล่ะ ชัดปะล่ะเม็ดต่อเม็ดกูไปดูมั้งดิ
โอ้ โห ไอ้เบอร์สามเลยตัวดีเลยเนี่ย
ไงเม็ด เม็ดละตัวครับน้องๆคิดได้มาก
กูเจอเจ้าสำนักเขาแล้วมันไปเรียนโรงเรียนไหนมาวะ ดูรถ
ดูดูดูรถวิ่งอ่ารถวิ่งเฮ้ย
เฮ้ย
อ่าดูรถวิ่งเอาจอด
มันน่าจะแบบว่ายิงทะลุไม่ได้อะ
เนี่ยมันเห็นมันเห็นเนี่ยดับดับเชื่อพี่ไหมว่ามันเห็น
มันล็อกหัว มันเอ๊ะ เนี่ยมันส่องทำไมอะ
ไอ้เหี้ยบินกลางอากาศที่กูดูหน่อยที่กูอยากเห็นว่ะ
โอ้ย
นี่ไงล็อกปุ๊บพลิกออกไปมับนี่ไง ชัดไหมล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เบอร์เบอร์สี่ไม่เกี่ยวอะ <laughs> เบอร์สี่ไม่เกี่ยวนะเนี่ย
เออเบอร์สี่ไม่เกี่ยวพูดพูดไปในคลิปเบอร์สี่ไม่เกี่ยว
เฮียเวอร์เกิน
เบอร์สี่คือแค่สืบเขาเขาไป
ส่งเบอร์สี่เป็น spy
เออเบอร์สี่เป็นสายสืบ นี่เอาแล้วส่องอะไร
อืมอะไร
ส่องอะไร โยกออกไปส่องอะไร เนี่ยมันเห็นนะเนี่ยดาบ
อืม
มันเห็นเป็นตัวโป่งๆอ่ะเหลืองๆ
เฮ้ยลุงเคยใช้ปะเนี่ย
เอ้ยเคยใช้แต่เคยเห็น
โอ้ ไอ้เหี้ย
บางทีก็เป็นกรอบกรอบกรอบเหลี่ยมๆมีเลือดอยู่ข้างบนมีชื่อบอกเนี่ยบางที
มึงจะกลับมาเล่นทีได้
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่น
กลับมาเล่นทีได้ไม่กี่รอบเอง เจอทุกรอบ
กูไม่เล่นละทีเพราะ
<laughs>
กูเล่น F ดีกว่า
เจอทุกรอบ
บอทเยอะช่างแม่งเหอะ บอทเยอะกูก็จะเล่น เอฟ พี พี อ่ะ
เห็นแล้วเปี้ยง
มีอะเป็นไงล่ะ
ก็หมดตีไปเด้ พวกมึงมันอ่อนหนักเลยป่ะ แม่นจะตายเนี่ย ยิงโคตรคม
เหี้ย บีบแต่เรียกครับมีคนท้าทายมีคนท้าทายทะลุสโมกไปหนึ่งที
ทำไมมันถึง มันหลบซูมอย่างนี้ โอ้โห
นี่ไงล่วงรถไปดิเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแม่นแม่นปะล่ะเอาอีกทีเอาเพื่อนเอา
เปี้ยง งงง
ขอแม่นแม่น ไอ้กระสุนเพิ่ม damage ได้วะ นี่ไงตัดยางไปสิ
อืมยางแตกเลย
นั่นยังไง อย่าให้เขาได้จับ เอ ดับเบิลยู ฮะจะเกิดการตายเกิดขึ้นทะลุ smoke ไปโชว์หน่อย
ผมไม่ต้องเอดับก็ได้ปืนธรรมดามันก็ยิงตาย
อ่ะทะลุ smoke หน่อยโชว์อ่ะ ทะลุ smoke ทีอ่ะ
ไม่ออกมาแล้ว
ดูวิ่งวิ่งลากเป้าจังหวะนี้วิ่งมับ
ดูหัวไหม
เอ้ยเอ้า
อือหื
นี่ไง
อชัดเจน
แม่นปะล่ะ โอเค